สวัสดีครับ พบกับ Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดโดยผมสุระนวลประดิษฐ์กันอีก EP หนึ่งนะครับ ใน EP นี้เรามาคุยเรื่องกำจัด4เสียงในหัวนี้แล้วคุณจะควบคุมชีวิตของตัวคุณเองได้นะครับ 1. กำจัดเสียงในหัวที่ว่าทำไมฉันไม่เริ่มให้เร็วกว่านี้ ความจริงก็คืออดีตเปลี่ยนไม่ได้ แล้วก็ไม่มีเวลาไหนที่ดีกว่าตอนนี้ในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างนะครับ หลายครั้งในชีวิตคนเราเดินมายาวไกลแล้วก็มองย้อนกลับไปเหมือนคนที่ยืนอยู่บนที่สูงแล้วก็หันกลับไปมองเส้นทางข้างหลังที่ยาวเหยียดแล้วก็เต็มไปด้วยจุดที่คุณคิดว่าฉันน่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้นหรือว่าทำไมตอนนั้นฉันไม่ลงมือทำสิ่งนั้นจิตใจของคนเรามีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือการย้อนกลับไปตำหนิตัวเองแบบไร้ประโยชน์ทั้งที่เราไม่สามารถที่จะเดินกลับไปแก้ไขสิ่งใดได้แล้วมันเหมือนกับการพยายามที่จะเปลี่ยนลายมือที่เราเขียนหมึกลงบนกระดาษไปแล้วไม่ว่าเราจะถูแรงขนาดไหนรอยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนี่คือจุดเจ็บปวดที่คนจำนวนมากเจอนะครับความรู้สึกพลาดความรู้สึกช้าความรู้สึกว่าตัวเองไม่ทันใครและความคิดเหล่านั้นมันกัดกินพลังใจจนเราไม่กล้าเริ่มอะไรใหม่เสียที แต่ว่าความจริงที่เรียบง่ายและก็ทรงพลังที่คุณไม่ต้องพยายามโต้แย้งอีกแล้วก็คืออดีตไม่เปลี่ยนไม่ว่าคนแบบไหนไม่ว่าจะเก่งเพียงใดไม่มีใครเคยกลับไปเขียนบทเดิมได้ใหม่ทุกคนต้องใช้กระดาษหน้าใหม่เหมือนกันทั้งนั้น จุดเริ่มต้นวันนี้จึงไม่มีจุดไหนที่ช้าเกินไปแต่ว่ากลับเป็นจุดที่เร็วที่สุดที่จะเป็นไปได้ที่คุณจะลงมือทำเพื่อไม่ให้ในอนาคตคุณต้องกลับมาคิดเหมือนตอนนี้อีกความคิดที่ว่ารู้อย่างนี้ฉันน่าจะเริ่มตั้งนานแล้วมันเป็นแค่เพียงภาพลวงตาทางจิตวิทยา เราเชื่อว่าอดีตดีกว่าปัจจุบันเพียงเพราะว่าเราเห็นมันชัดกว่าเหมือนเราดูหนังเรื่องหนึ่งจบแล้วเราจึงรู้ทุกฉากทุกตอนว่ามันเกิดอะไรขึ้นในหนังเรื่องนั้นบ้างแต่ว่าชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่เรากำลังเล่นแบบด้นสด ไม่มีสคริปต์ไม่มีผู้กำกับไม่มีคนคอยตัดต่อดังนั้นความสมบูรณ์แบบในอดีตจึงเป็นเพียงภาพที่ปรุงแต่งของใจมันไม่ใช่ความจริง ไม่มีใครสามารถที่จะย้อนไปตัดต่อชีวิตจริงเพื่อที่จะเปลี่ยนตอนที่ผ่านมาแล้วให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้มีแต่ต้องเริ่มจากจุดนี้เท่านั้น จุดนี้ตรงนี้วันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ ในทางจิตวิทยาการย้อนคิดตำหนิตัวเองซ้ำๆเรียกว่า rumination เป็นรูปแบบหนึ่งของความคิดหมุนวนที่มันบั่นทอนพลังชีวิต มันทำให้เราเอาพลังงานและก็เวลาในปัจจุบันไปเผาเล่นกับเรื่องที่แก้ไม่ได้แล้วความคิดแบบนี้ขัดขวางการเติบโตพอๆกับโซ่ที่ล่ามข้อเท้าเราเอาไว้แต่ว่าความคิดที่ทรงพลังที่เรารู้เท่าทันมันก็คือโซ่นี้จริงๆแล้วมันไม่ได้ล็อกเอาไว้แน่นมันแค่พาดอยู่บนข้อเท้าเท่านั้นเราแค่สะบัดออกแล้วเราเดินต่อได้เสมอเมื่อเราอยากจะเดิน การเริ่มวันนี้มันจึงไม่ใช่สโลแกนเท่ๆแต่ว่ามันคือการยืนยันคุณค่าของตัวเองมันเป็นการบอกตัวเองว่าฉันเลือกให้ความสำคัญกับตัวเองในตอนนี้ เราไม่ได้ยอมให้ความเสียดายครอบงำชีวิตเราอีกต่อไป ถ้าใจของคุณยังอยู่กับคำถามที่ว่าฉันทำเร็วกว่านี้ไม่ได้จริงเหรอก็ให้ตอบตัวเองกลับไปเบาๆว่าถ้ามันเริ่มได้เร็วกว่านี้ฉันก็คงเริ่มไปแล้ว ประโยคนี้ช่วยปลดล็อกความรู้สึกผิดได้ดีเพราะว่ามันเตือนคุณว่าณเวลานั้นคุณมีแค่ความรู้มีแค่ความเข้าใจและก็มีพลังใจเท่าที่คุณมีในตอนนั้นเท่านั้นแต่ว่าวันนี้ได้แตกต่างออกไปแล้ววันนี้คุณรู้มากกว่าเดิมคุณเข้าใจมากกว่าเดิมและคุณพร้อมมากกว่าเดิม ทุกการเริ่มต้นที่ดีที่สุดในโลกล้วนเกิดขึ้นในวันที่เจ้าของชีวิตได้ตัดสินใจว่าไม่คิดมากอีกต่อไปแล้วฉันจะเริ่มวันนี้ตอนนี้ความสำเร็จไม่ใช่เมื่อ10 ปีก่อนไม่ใช่เมื่อมีเวลาว่างไม่ใช่เมื่อพร้อมสมบูรณ์แต่ความสำเร็จเริ่มจากวันนี้นี่แหละวันที่ใจคุณยอมเปลี่ยนและก็ตัดสินใจที่จะลงมือทำในวันนี้ 2. หยุดเสียงในหัวที่ว่าจะพยายามไปทำไมในเมื่อพรุ่งนี้ไม่แน่นอนอยู่แล้ว เปลี่ยนมาคิดว่าฉันจะใช้เวลาแต่ละวันให้เป็นเหมือนวันสุดท้ายแล้วก็ทำให้ดีที่สุดความคิดที่ว่าทำไมต้องพยายามในเมื่ออนาคตไม่มีอะไรรับรองหรือว่ารับประกันมันเป็นเหมือนเสียงกระซิบที่ทำให้หลายคนหยุดนิ่งไม่อยากหรือว่าไม่กล้าที่จะทำอะไรต่อ แต่ว่าลองคิดดูดีๆนะครับการไม่ทำอะไรเลยก็ไม่รับประกันอนาคตเหมือนกัน บางครั้งจิตใจของคนเราทำงานเหมือนกับคนที่มองเข้าไปในหมอกเห็นอะไรไม่ชัดก็คิดว่าไม่ต้องเดินไปดีกว่าเพราะว่าเห็นไม่ชัดแต่ว่าชีวิตไม่ได้รอให้เรามองเห็นทุกอย่างชัดเจนก่อนแล้วจึงค่อยเดินบางเส้นทางเราต้องเดินเข้าไปก่อนแล้วภาพของเส้นทางจึงจะค่อยปรากฏขึ้นทีละน้อยเหมือนตอนที่เรากำลังเดินฝ่าสายหมอกนั่นเอง ความไม่แน่นอนของพรุ่งนี้ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะหยุดทำในวันนี้แต่ว่าเป็นเหตุผลที่จะทำตอนนี้ให้คุ้มที่สุดเหมือนนักดนตรีที่รู้ว่าอาจจะไม่มีการแสดงครั้งต่อไปเขาจึงเล่นเพลงวันนี้ด้วยหัวใจทั้งหมด คนที่เข้าใจความไม่แน่นอนไม่ได้หมดหวังแต่เขาจะกลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีสติที่สุดเพราะว่าเขารู้คุณค่าของเวลาปัจจุบัน จุดเจ็บที่เรามักจะเจอกันก็คือความรู้สึกว่างเปล่าคล้ายกับคนแบกถังน้ำที่รั่วเราตักใส่เท่าไหร่น้ำก็ไม่เต็มสักทีเราทำงานเราพยายามเราพัฒนาตัวเองแต่ว่าในใจเรากลับถามว่าแล้วมันจะนำเราไปสู่อะไรความคิดนี้ทำให้เราสับสนเหมือนอยู่กลางทะเลที่ไม่มีฝั่งแต่สิ่งที่คนจำนวนมากมักจะลืมไปก็คือคุณค่าของความพยายามไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์เสมอไปแต่อยู่ที่การกลายเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของตัวเองที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนที่เราไม่เคยรู้สึกว่าเราดีเท่านี้มาก่อน ลองคิดในมุมกลับนะครับเพราะพรุ่งนี้ไม่แน่นอนนั่นเองเราจึงต้องยิ่งทำวันนี้ให้ดีที่สุดเหมือนคนที่รู้ว่ามีเวลาน้อยจึงโฟกัสกับสิ่งสำคัญมากกว่าสิ่งที่เลื่อนลอย นักจิตวิทยาหลายแนวพูดตรงกันว่าการใช้ชีวิตในแบบวันนี้คือวันที่มีค่าที่สุดนั้นช่วยลดความฟุ้งซ่านช่วยเพิ่มสมาธิและก็ทำให้ใจไม่หลงไปกับความคิดลบง่ายๆเพราะว่าใจจะมุ่งไปที่คำถามว่าถ้าวันนี้คือวันสุดท้ายแล้วฉันอยากจะเป็นคนแบบไหนฉันอยากจะทำอะไร มันเหมือนกับการวาดภาพถ้าคุณเชื่อว่าคุณมีเวลาวาดทั้งชีวิตคุณก็จะวาดแบบเรื่อยๆไม่จริงจังแต่ว่าถ้าคุณคิดว่าแค่วันนี้คือเวลาที่คุณเหลืออยู่คุณก็จะตั้งใจวาดทุกเส้นให้ดีที่สุดนี่แหละคือพลังของการใช้ชีวิตแบบคนที่รู้คุณค่าของปัจจุบันไม่ใช่แบบคนที่รอให้อนาคตมาชี้ชะตา การพยายามในวันที่อนาคตไม่แน่นอน มันไม่ใช่เรื่องโง่เขลานะครับ แต่ว่าเป็นความกล้าหาญในระดับลึกของมนุษย์ เพราะว่ามันหมายถึงการเชื่อว่าความพยายามของฉันก็มีความหมายแม้จะยังไม่รู้ผลลัพธ์ ซึ่งมันเป็นทัศนคติเดียวกับนักกีฬาที่ซ้อมวันแล้ววันเล่า ทั้งที่ไม่รู้ว่าตัวเองแข่งแล้วจะชนะหรือเปล่า หรือว่านักเขียนที่เขียนหนังสืออยู่ปีแล้วปีเล่าทั้งที่ไม่รู้ว่าจะมีคนอ่านมากแค่ไหน คนเหล่านี้ไม่ได้พึ่งพาความมั่นใจจากอนาคต แต่พึ่งพลังวินัยของปัจจุบันต่างหาก สุดท้ายแล้วชีวิตไม่ได้ถามว่าผลลัพธ์คืออะไร แต่ชีวิตถามว่าวันนี้คุณใช้หัวใจมากแค่ไหน เพราะผลลัพธ์เป็นเรื่องของอนาคต แต่ความหมายเป็นเรื่องของปัจจุบัน และคนที่ใช้แต่ละวันอย่างมีความหมาย จะไม่กลัวว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เพราะว่าทุกวันที่ผ่านมาเขาใช้มันอย่างคุ้มค่าที่สุดแล้ว ขอแจ้งให้คุณผู้ฟังทุกท่านทราบนะครับ ที่จะจองหนังสือแปลเล่มใหม่ที่แปลโดยผมสุระนนท์ประดิษฐ์แอดมินของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับ หนังสือ Think and Grow Rich คัมภีร์คิดแล้วรวย ในราคาพิเศษพร้อมของแถมพิเศษ ก็เหลือเวลาจองอีกวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ปิดรับจองในวันนี้คือวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 เท่านั้นนะครับ ดูรายละเอียดการจองได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่าง หรือว่าจะฟังจากตอนสุดท้ายของ EP นี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เสียงในหัวเสียงที่ 3 ที่คุณจะต้องกำจัดทิ้งไป แล้วคุณจะควบคุมชีวิตของคุณได้ดีขึ้นก็คือ ทิ้งเสียงในหัวที่ว่ามันยากเกินไป ฉันทำไม่ได้ ความจริงก็คือความสำเร็จต้องแลกกับความยากลำบาก ไม่อย่างนั้นทุกคนก็คงจะได้ความสำเร็จไปแล้วทุกคน หลายคนยืนอยู่ตรงจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ แล้วความรู้สึกแรกที่พุ่งเข้ามาไม่ใช่ความหวัง แต่เป็นเสียงในหัวที่บอกว่ามันยากเกินไป ฉันคงไม่ไหวหรอก นี่เป็นเสียงที่ไม่ว่าคนธรรมดาหรือว่าคนเก่ง ล้วนเคยได้ยินในหัวของตัวเองเหมือนกันทั้งนั้น ความกลัว ความไม่มั่นใจ และความคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ เป็นเหมือนประตูเหล็กบานใหญ่ที่ตั้งอยู่ขวางหน้าเราทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนโลกทั้งโลกกำลังทดสอบความตั้งใจของเราอยู่ตลอดเวลา จุดเจ็บในเรื่องนี้ก็คือความรู้สึกด้อยค่าแบบเงียบๆอยู่ภายในที่หลายคนไม่กล้าบอกใคร ความรู้สึกที่บอกว่าเราคงมีคุณสมบัติไม่เพียงพอ หรือว่าเราไม่แข็งแรงพอที่จะเดินบนเส้นทางที่เราอยากไป ความคิดแบบนี้เกิดขึ้นได้กับคนทุกคนนะครับ แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกก็มีโอกาสที่จะคิดแบบนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาบอกเสมอว่า เมื่อมนุษย์เผชิญสิ่งที่เกินจาก comfort zone ของเขาไป สมองก็จะปล่อยสัญญาณป้องกันอัตโนมัติออกมาทำให้เรามองเห็นอุปสรรคใหญ่มากกว่าความสามารถที่เรามีนะครับ แต่ว่าความจริงที่ขัดแย้งกันก็คือเส้นทางที่ดูยากนั่นแหละครับ คือเส้นทางที่คุ้มค่ากว่า เพราะว่าถ้ามันง่ายทุกคนก็คงจะทำสำเร็จหมดแล้ว ความสำเร็จจะมีราคาของมันเสมอ และราคานั้นเรามักจะจ่ายไปด้วยความอึด ความพยายาม ความล้มเหลว และการทนฝ่าความสงสัยในตัวเองนะครับ หลายคนอยากได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่าไม่อยากสัมผัสความยากลำบาก แม้ในชีวิตจริงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ทุกอย่างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็ล้วนเกิดจากความพยายามที่ยาวนานก่อนที่จะเห็นผลทั้งนั้น ลองนึกถึงการเดินขึ้นภูเขาใหม่ๆวันแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมทางมันชันทำไมมันเหนื่อยทำไมมันเจ็บขาแต่ว่านักเดินขึ้นเขาทั้งโลกก็รู้ว่าถ้าคุณหยุดเพราะว่าความยากคุณก็จะไม่มีวันได้เห็นวิวจากด้านบนความลำบากไม่ใช่สัญญาณว่าเราทำไม่ได้แต่ว่ามันคือสัญญาณว่าเรากำลังก้าวออกจากจุดที่เราเคยอยู่ซึ่งมันเป็นสัญญาณของการเติบโตต่างหาก สิ่งที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่เราอยากเป็นไม่ใช่การได้รับแต่มันคือการอดทนในวันที่ไม่มีใครเห็นคำพูดสั้นๆนี้สะท้อนความจริงชัดเจนว่าความสำเร็จไม่ใช่เกิดจากความง่ายแต่เกิดจากการไม่ถอยแม้ในวันที่ยากที่สุดความยากไม่ได้มีไว้เพื่อที่จะหยุดเราแต่มันมีไว้เพื่อคัดคนที่เอาจริงออกจากคนที่แค่อยากได้เฉยๆเส้นทางที่ยากจะสร้างกล้ามเนื้อใจของเราให้แข็งแรงกว่าเดิมและทำให้เรารู้ว่าเรามีพลังมากกว่าที่เราคิดเสมอถ้าคุณยังรู้สึกว่ามันยากนั่นไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลวแต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้วเพราะว่าเส้นทางง่ายๆไม่เคยพาใครไปไหนไกลและไม่เคยพาใครไปสู่วิวทิวทัศน์ที่สวยงามจริงๆ อย่าดูถูกตัวเองในวันที่ล้มลงอย่าตัดสินตัวเองจากจุดเริ่มต้นเพราะว่าคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกต่างก็เคยมีวันที่บอกตัวเองว่าวันนี้ฉันรู้สึกเหนื่อย แต่ความต่างก็คือพวกเขาจะเดินต่อแม้จะกลัวแม้จะเหนื่อยแม้จะไม่มั่นใจและสุดท้ายความยากมันก็จะกลายเป็นบุญคุณที่ทำให้เขาแข็งแรงขึ้นในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน 4. ไม่ใส่ใจกับคำว่าฉันต้องเริ่มจากศูนย์ในขณะที่คนอื่นเกิดมาพร้อมทุกอย่างความจริงก็คือคนทุกคนมีเส้นทางและมีปัญหาที่ต่างกันการเปรียบเทียบไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นมาเลย ความรู้สึกว่าตัวเองต้องเริ่มจากศูนย์หรือว่าติดลบเป็นหนึ่งในความเจ็บปวดลึกที่สุดที่หลายคนไม่เคยพูดออกมาความคิดเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่เริ่มต้นได้ดีกว่าทำให้หัวใจของเราหนักเหมือนเราแบกเป้ที่ใส่ก้อนหินเพิ่มขึ้นไปทีละก้อนทีละก้อนทุกวันเหมือนชีวิตถูกบังคับให้วิ่งแข่งทั้งที่รองเท้ายังเก่าและพื้นทางก็ไม่เท่ากันนี่คือ pain point หรือว่าจุดเจ็บปวดที่คนจำนวนมากต้องเจอและมันทำให้เราไม่เห็นคุณค่าของเส้นทางของตัวเองเลย แต่ว่าความจริงก็คือไม่มีใครในโลกนี้ที่ใช้เส้นทางชีวิตเดียวกัน แม้แต่คนที่เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยก็ไม่ได้มีชีวิตที่ไร้ปัญหาอย่างที่เราคิด ชีวิตคล้ายกับเขาวงกตที่แต่ละคนต้องเดินกันคนละแบบบางคนก็เริ่มต้นดีแต่ว่าเจอหลุมพรางอยู่ข้างในบางคนเริ่มต้นช้าแต่มีแรงใจที่ไม่มีใครเทียบได้ เปรียบเทียบจุดเริ่มต้นของตัวเองกับคนอื่นก็เหมือนการเอาหนังคนละเรื่องมาเปรียบเทียบฉากกันมันไม่มีทางแฟร์และมันไม่มีประโยชน์เลยแม้แต่นิดเดียว สิ่งที่เรามักจะลืมก็คือการเริ่มต้นจากศูนย์ ไม่ได้ทำให้เราไร้ค่าแต่ว่าทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมคนที่เริ่มจากล่างสุดมักจะได้ของขวัญชิ้นหนึ่งที่คนได้เปรียบตั้งแต่เกิดไม่มีนั่นก็คือทักษะความอดทนความมานะพยายามและความดื้อแพ่งที่จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆความสามารถในการลุกขึ้นใหม่หลังจากล้มและสายตาที่มองเห็นคุณค่าของความสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่เคยลำบากมาก่อนเลย การเปรียบเทียบเป็นเหมือนกับหลุมดำทางจิตใจ ยิ่งเรามองเข้าไปมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดูดพลังชีวิตของเรามากขึ้นเท่านั้น นักจิตวิทยาอธิบายว่าการเปรียบเทียบไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้น ไม่เคยทำให้เราดีขึ้น แต่ทำให้เราใช้พลังไปกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันทำให้ใจรู้สึกแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม สิ่งที่เราควรโฟกัสไม่ใช่ว่าเขามีอะไรที่เรายังไม่มี แต่ควรถามว่าวันนี้ฉันดีขึ้นจากตัวเองเมื่อวานนี้บ้างหรือเปล่า ความจริงอีกอย่างหนึ่งก็คือ เส้นทางที่ยากกว่า มักจะสร้างคนที่แข็งแกร่งกว่า เหมือนเหล็กที่ต้องผ่านไฟร้อนจึงจะแข็งตัวได้ดี คนที่เกิดมาบนกองเงินกองทองอาจจะมีต้นทุน แต่ไม่ได้มีประสบการณ์แบบคุณ และประสบการณ์นี่แหละคือทรัพย์สินที่แท้จริงที่ไม่มีใครมาแย่งไปจากคุณได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองต้องเริ่มจากล่างสุด ให้รู้ไว้อย่างหนึ่ง หลายคนที่คุณชื่นชมในวันนี้ก็เริ่มจากจุดเดียวกับคุณ พวกเขาไม่ได้ชนะเพราะว่ามีต้นทุนเยอะ แต่เพราะพวกเขาไม่ยอมให้ต้นทุนต่ำเป็นข้ออ้าง การเริ่มต้นจากศูนย์อาจจะช้าบ้างในตอนแรก แต่ว่าระยะยาวมันสร้างพลังที่มั่นคงกว่า เพราะว่าคุณฝึกเดินขึ้นเขามาจากตีนภูเขาด้วยตัวเอง ไม่ได้ขึ้นกระเช้ามาเหมือนคนอื่น สุดท้ายการเปรียบเทียบคือการเดินหลงทิศ แต่ว่าการโฟกัสเส้นทางตัวเองคือเข็มทิศที่พาคุณไปข้างหน้า เมื่อคุณมองเห็นว่าชีวิตคือการเดินทาง ไม่ใช่การแข่งขันกับใคร คุณจะโล่งใจขึ้นมาทันที แล้วคุณจะใช้พลังทั้งหมดไปกับการสร้างชีวิตของตัวเองที่ดีขึ้น ไม่ใช่ใช้ไปกับการเสียใจว่าทำไมตัวเองไม่ได้เริ่มดีเหมือนคนอื่น สรุปสั้นอีกครั้งนะครับ กำจัด4เสียงในหัวนี้แล้วคุณจะควบคุมชีวิตของตัวเองได้ 1. กำจัดเสียงในหัวที่ว่าทำไมเราไม่เริ่มให้เร็วกว่านี้ อดีตแก้ไม่ได้ แต่ปัจจุบันสร้างใหม่ได้เสมอ การเริ่มวันนี้คือเวลาที่เร็วที่สุดที่มนุษย์ทุกคนมี ไม่มีใครเริ่มช้าเกินไป มีแต่คนที่ยังไม่เริ่มเท่านั้น 2. กำจัดเสียงในหัวที่ว่าจะพยายามไปทำไมในเมื่อพรุ่งนี้ไม่แน่นอน เพราะอนาคตไม่แน่นอน วันนี้ยิ่งต้องมีคุณค่า ใช้วันหนึ่งวันเหมือนเป็นวันสุดท้าย คุณจะโฟกัสได้มากขึ้น ใจนิ่งขึ้น และกลายเป็นคนที่ไม่ต้องเอาอนาคตมารับรองคุณค่าในวันนี้ 3. กำจัดเสียงในหัวที่ว่ามันยากเกินไป ฉันทำไม่ได้ แค่ยากไม่ใช่ทางตัน แต่เป็นประตูทดสอบคนที่เอาจริง ถ้าความสำเร็จง่าย ทุกคนก็คงจะสำเร็จไปหมดแล้ว ความยากคือบทเรียนที่ทำให้เราแข็งแรงขึ้นในแบบที่ตัวเองไม่เคยรู้มาก่อน 4. กำจัดความคิดที่ว่าฉันเริ่มจากศูนย์ในขณะที่คนอื่นเกิดมาบนกองทอง ทุกคนมีเส้นทางและภาระที่ต่างกัน การเปรียบเทียบมีแต่ทำให้เราหลงทิศ คนที่เริ่มจากศูนย์อาจจะช้าในตอนแรก แต่แข็งแกร่งในระยะยาว เพราะทุกก้าวคือพลังที่สร้างขึ้นด้วยสองมือของตัวเองจริงๆ นั่นคือเนื้อหาหลักนะครับ และต่อจากนี้ใครที่อยากจะรู้วิธีร่ำรวยและก็เปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ดีก็อย่าพลาดนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือการบอกสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณผู้ฟังได้มากที่สุดในต้นทุนที่ถูกที่สุดในโลกครับ ไม่มีวิธีไหนที่จะได้ผลดีและก็ราคาถูกเท่ากับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ ทุกความสำเร็จยิ่งใหญ่บนโลกนี้เริ่มจากความคิดของคนคนหนึ่งเสมอ สิ่งใดที่จิตสามารถจะจินตนาการและก็เชื่อมั่นได้ มันก็สามารถสร้างให้เกิดขึ้นจริงได้ นี่คือหลักการเดียวกับที่บิลเกตส์มหาเศรษฐีอันดับต้นของโลกใช้สร้างบริษัท Microsoft ขึ้นมาจากความคิดของเขาในห้องเรียนนะครับ ในปี 2012 บิล เกตส์ได้แนะนำหนังสือเล่มนี้ครับ ชื่อ Think and Grow Rich นะครับที่เขียนโดยนโปเลียนฮิลให้กับคนทั่วโลกได้อ่านนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่หนังสือเรื่องวิธีสร้างความรวย แต่ว่ามันคือคู่มือที่ว่าด้วยวิธีคิดของคนสร้างโลกที่บิลเกตส์เองก็ได้ทำสำเร็จมาแล้วนะครับ และวันนี้หนังสือที่เป็นระดับตำนานของตำนานอีกทีหนึ่งที่มีอายุเกือบจะ 90 ปีเล่มนี้นะครับก็จะถูกถ่ายทอดใหม่เป็นภาษาไทยอีกเวอร์ชั่น โดยผมสุระนวลประดิษฐ์แอดมินของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดนะครับ ผมได้แปลแล้วก็เรียบเรียงในสไตล์ของช่องนี้นะครับ ใช้ภาษาที่คุณคุ้นเคยเข้าใจง่าย แต่ว่ายังคงพลังของต้นฉบับครบทุกบทนะครับ มีจำนวนหน้าทั้งหมด 315 หน้านะครับ ตอนนี้หนังสืออยู่ในระหว่างการจัดพิมพ์นะครับ และก็จะเสร็จประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนปี 2568 คือเดือนนี้นะครับ ตอนนี้มีการเปิดให้พรีออเดอร์ล่วงหน้านะครับ ในราคาพิเศษเพียง 290 บาท จากราคาปก 390 บาทนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ แล้วก็พิเศษสุดสำหรับทุกท่านที่สั่งจองพรีออเดอร์นะครับ ผมก็จะมีแถมเวอร์ชัน Ebook ของหนังสือเล่มนี้ให้ฟรีด้วยนะครับ แล้วก็ยังแถม Ebook ผลงานแปลและเรียบเรียงของผมอีก 5 เล่มนะครับ มูลค่ารวม 595 บาท ผมจะปิดรับจองพรีออเดอร์ราคาพิเศษนี้ถึงวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 นี้เท่านั้นนะครับ หลังจากวันที่ 20 ก็จะเป็นราคาปกตินะครับ สแกน QR Code หรือว่าแอดไลน์ @unlimitedmindset เพื่อสอบถามแล้วก็จองได้เลยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจยังไงก็สามารถที่จะแอดไลน์ไปขอฉบับทดลองอ่านไปอ่านได้ฟรีก่อนนะครับ โดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพื่อที่จะดูแนวทางเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ และสำนวนการแปลของผมก่อนที่จะตัดสินใจสั่งซื้อนะครับ โดยผมจะมีลิงก์รายละเอียดของหนังสือเวอร์ชั่นแปลนี้ให้ด้วยนะครับ ดูได้ในส่วนของคำอธิบายคลิปนะครับ หนังสือที่บิลเกตส์แนะนำหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตคนนับล้านมาแล้วทั่วโลก แล้วก็นอกจากบิลเกตส์แล้วนะครับ ก็ยังมีคนดังๆในหลายวงการ แม้แต่นักเขียนหนังสือแนวพัฒนาตัวเองแถวหน้าของโลกอย่างเช่นจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ก็ยังแนะนำให้อ่านหนังสือ Think and Grow Rich ด้วยนะครับ รวมทั้งคนอื่นๆก็แนะนำอย่างเช่นไบรอันเทรซี่โทนี่โรบินส์อีลอนมัสก์นะครับ ก็ลองคิดดูก็แล้วกันนะครับว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือที่ทรงคุณค่ามากแค่ไหนนะครับ Think and Grow Rich คัมภีร์คิดแล้วรวย อ่านแค่หนึ่งครั้ง คุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ นี่คือหนังสือทรงพลังที่คุณจะต้องอ่านเวอร์ชั่นแบบเต็มเล่มสักครั้งในชีวิตนะครับ คุณไม่สามารถที่จะได้รับพลังมหัศจรรย์จากคัมภีร์เล่มนี้ได้ ถ้าคุณอ่านหรือว่าฟังเพียงเวอร์ชั่นย่อหนังสือ หรือว่าเวอร์ชั่นที่เป็นสรุปหนังสือนะครับ หาโอกาสให้คุณและคนที่คุณรักที่สุดทุกคนได้อ่านนะครับ แล้วคุณจะไม่มีวันเสียดายในสิ่งที่คุณได้ทำลงไปนะครับ สั่งจองได้เลยนะครับ ขอบคุณมากและสวัสดีครับ